สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning พี่ปายเองค่ะ วันนี้ เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
นางน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแมวตัวผู้แต่โดนตอนไปเรียบร้อยแล้ว
It's
Gonna miss you, Pa.
yeah,
Sad.
yeah, it's okay. We we will see in Bangkok.
I will visit you in Thailand.
Yeah, sure.
Yeah, I will.
ขอบคุณนะคะ Thank you for this letter. And but never in hot.
And these are the coordinates for uh,
My hometown and Abu Dhabi.
your hometown? Exactly.
Look. สวยมากเลยอะ You wanna
Let it, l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 et it, bang, bang. Bang, bang. Bang. Bang, bang.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning พี่ปายเองค่ะ วันนี้ เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นวันที่พี่ปายจะต้องเดินทางกลับไปประเทศไทยนะคะ โอ้ ค่อนข้างง่วงนอนมากเลย เพิ่งตื่นค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าพี่ปายเตรียมตัวทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้ขออนุญาตต้มน้ำร้อนดื่มชาก่อนค่ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะ เราวันนี้เดี๋ยวไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าก่อน โอเค เจอกัน
ค่ะ ตอนนี้พี่ปายก็เพิ่งทำความสะอาดห้องนะคะ แล้วก็เมื่อตะกี้เนี่ยไอ้เจ้าบิลลี่เนี่ยเขาก็มาเรียกพี่ปายที่หน้าประตู เดี๋ยวพี่ปายให้ดูนะคะว่าไอ้เจ้าบิลลี่เนี่ย เอ่อ มันคือแมวข้างห้องที่มันมาห้องพี่ปายทุกวันเลย แล้วก็คือเมื่อวานมันไม่ได้มาห้องพี่ปายเพราะพี่ปายออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบิลลี่มันทำอะไร ก็คือ เอ่อ พอมันมาปุ๊บใช่ไหมล่ะ พี่ก็ต้องเปิดตรงที่ระเบียงให้มัน เพราะว่ามันต้องมากินต้นแตงโมพี่ปายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าบิลลี่นะคะ เมื่อกี้เขาเพิ่งกินแตงโมเสร็จค่ะ ใบแตงโม ตอนนี้นางกำลังออกจากห้องแล้วก็กำลังกลับไป ที่ห้องเจ้าของนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางอยู่ไหน อ๋อบิลลี่ เมา เมาเมา เมียว บิลลี่ อืม เรียกร้องความสนใจค่ะ บิลลี่
นางน่ารักมากเลยนะคะ เป็นแมว ตัวผู้แต่โดนตอนไปเรียบร้อยแล้ว ทุกวันเลยนางจะมาบ้านพี่ปายนะ ก็คือมา เช้าเที่ยงเย็นแล้วก็มาอยู่วันละหลายๆชั่วโมงค่ะ ซึ่งบ้านเจ้าของของบิลลี่นะคะ อยู่ตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลย นี่แหม ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอบิลลี่แล้ว เอ้ย Are you gonna miss me when I go back to Thailand? <laughs>
สวัสดีค่ะ พี่ปายนะคะ โอ้ วันนี้พี่ปายจะเดินทางกลับไปประเทศไทยแล้วก็คือ อ่า ทุกคนเห็นไหมคะว่าอันนี้คือสัมภาระของพี่ปายก็คือ มีใบ กระสอบสายรุ้งนะคะ อ่า แล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ ค่ะ แล้วก็ใบเล็กใบนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้ำหนักที่พี่ จะโหลดใต้เครื่องที่เขาให้ เก้าสิบกิโลเนี่ย มันจะโอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เราเริ่มยกด้วยอันนี้ก่อน อันนี้หนักมากเลยค่ะ ยี่สิบกิโล ม่วงใบเล็กเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันหนักกี่โล นะคะ สิบหกจุดหกแปด แล้วก็ม่วงใหญ่นะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง นะคะ เก้าสิบกิโลจุดหกสาม แต่ก็คือมันเป็นน้ำหนักจากที่ชั่งสเกลวันนี้ แต่เดี๋ยวเราไปถึงสนามบินเราไปดูกันว่าน้ำหนักที่สนามบินมันจะ มากหรือจะน้อยนะคะ กลัวกลัวนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำหนักเราได้แค่ เก้าสิบ กิโล ขึ้นเครื่อง สิบสอง กิโล แล้วก็ ห้า กิโลค่ะ ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน เกิดถ้าของอะไรที่ผ่านไม่ได้ก็คงให้กับ พนักงานทำความสะอาดที่นี่แล้วก็ยาม อืม เดี๋ยวเกิดถ้าไง เอ่อ พี่ปายจะ จัดห้องอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าห้องพี่ปายเนี่ยมันโล่งหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไป อันนี้นะคะ โอเค ให้ดูก่อน ก็คือห้องพี่ปายเอง ก็ของบนโต๊ะเนี่ยก็เอาไปไม่กี่อย่างนะคะ นี่ แล้วก็ที่นอน เดี๋ยวต้องพาพระพิฆเนศกลับไปบ้านด้วย ของตรงนี้ก็พาไปด้วยค่ะ เดี๋ยวตรงนั้นก็ต้องเอาทิ้งนะคะ รถเข็นเนี่ยไม่บอกว่าเอามาทำไม อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ รกมาก ของบางอย่างเดี๋ยวก็ต้องเอาใส่ในกระเป๋านะคะ นี่โล่งมากเลย อันนี้ในห้องครัว เดี๋ยวก็จะเอาของพวกนั้นไปให้แม่บ้านค่ะ Hi Daniel,
I gonna miss you, Pi.
you yeah you come to visit me and and you keep this one for me.
<laughs> Yeah, you're leaving tonight.
Yes.
ทำไมวะ
I don't know I don't know ทำไม but I have to go.
คิดถึงคิดถึง
I miss you too.
But yeah,
It's
gonna miss you, Pi.
yeah
Sad.
yeah it's okay. We we will see in Bangkok.
I will visit you in Thailand.
Yeah, sure.
Yeah, I will.
ขอบคุณนะคะ Thank you for this letter. He's my good brother, good sister, and my friend. Yes, I will miss him.
Yeah, I will miss you too. Bye.
ตอนนี้นะคะพี่ปายก็แพ็คของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงแล้วมันแพ็คเสร็จตั้งนานแล้ว แต่คือเราก็มาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าทุกอย่างมันพร้อมที่จะออกไหมนะคะ ก็วันนี้พี่ปายมีกระเป๋าห้าใบที่ต้องโหลดนะคะ เราได้น้ำหนักประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้ย้ายของทั้งหมดไปไว้ตรงที่หน้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วห้องของพี่ก็จะเป็นห้องเปล่าๆแบบนี้นะคะ ห้องโล่งมากเห็นปะ ห้องโล่งมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องน้ำก็คือเราก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็เคลื่อนย้ายของทุกอย่างออกจากห้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นในห้องรับแขกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็สะอาดเรียบร้อยหมดจดค่ะ แล้วก็ สี่ศูนย์เก้า อันนี้ก็จะเป็นของทุกอย่างนะคะ ที่เราจะต้องพาไปวันนี้ค่ะ เยอะมาก ยังไงพี่ปายจะขนของพวกนี้ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะมารับไปสนามบินประมาณตอนห้าทุ่มครึ่งค่ะ ของเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ก็เบอร์ห้องพี่ปาย บ๊ายบาย <laughs> นี่นะคะ ห้องพี่ปาย สี่ศูนย์เก้า ค่ะ อย่าลืมไปแทงหวยนะคะ ก็คงคิดถึงเขาน่าดูเลยค่ะ บ๊ายบาย ชุกรัน อัสลามา
Bye bye. This is for you.
What is that?
It's a frame. You're gonna have it on the wall with Etihad colors.
Oh, oh my God, look.
And whenever you're uh, checking this or your memories are coming back, <laughs> memories are coming back, Jesus.
Uh, oh my God,
You're gonna remember about us.
thank you.
Big hug.
Oh, look.
Big hug.
<laughs> Oh my God.
It's not perfect, but uh,
No, I love it. I love it.
you will enjoy. Maybe you can frame it later. You can, you can put it as a frame.
Hey, Alex, give it to me.
So this is what I was working for.
Oh my God, Alex, thank you. Thank you so much.
For, uh, for what's coming, for the next adventure.
You make me cry.
Don't cry. Don't cry, bye bye.
Mm, this is very, very,
It's gonna be good. Happy new adventure!
yes. True friends are never apart, maybe in distance, but never in heart.
And these are the coordinates for uh,
My hometown and Abu Dhabi.
your hometown? Exactly.
Look, สวยมากเลยอะ You wanna cry?
No, we don't cry. We don't cry tonight.
Okay. Okay. Oh, okay. I'm gonna put inside the bag.
So, put it back.
Okay. ตอนนี้พี่ปาย อเล็กซ์ แล้วก็วาน่าลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็คือน้องๆทั้งสองคนเขาก็มาช่วยพี่ปายขนกระเป๋าสองใบถูกเอ่อใบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้พี่ก็กำลังจะไปคืนกุญแจแล้วก็ card ค่ะ การคืนหมายความว่าเราได้สิ้นสุดกับเอทิฮัดแล้ว คือพวกนี้เราต้องคืนนะคะ ไม่งั้นนะคะ เราก็เช็คเอาท์จากตึกเราไม่ได้ค่ะ Security นะคะ ตอนนี้ก็รอยามอยู่นะคะ It's okay.
Nine
I I got four, yeah, four keys.
seven nine. Yeah. Uh, two three zero two seven nine seven seven nine seven seven.
Thank you. Uh, did you remove all the personal item from the apartment?
Huh?
Did you remove all the personal item from the apartment?
Yeah, yeah, everything.
Okay.
Yeah, yeah, yeah.
Otherwise, later on, you will not have right to claim that one.
Back, everything.
It will dispose all the items.
Yeah, yeah, yeah.
Khalas.
Everything, yeah. Okay, thank you so much, sir.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Okay. Thank you.
Enjoy your night. Say hi to Ram.
Okay, okay, ma'am.
Okay, tell Ram I'm going now.
Okay, ma'am. I tell you.
Okay, thank you.
Sure, sure. Take care, ma'am. Bye.
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ พี่ปายก็ไม่มีอะไรติดค้างกับเอชแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้อง <laughs> แค่แบบกลับบ้านแล้วค่ะ ต้องกลับบ้านกลับบ้านละ นี่ก็จะเป็นตึกนะคะ อันนี้จะเป็น main gate นะคะ อันนี้ main gate main gate ที่ขึ้นมาข้างบน แล้วตรงนู้นก็จะเป็นสนามบินตรงนู้นค่ะ ตอนนี้พี่ปายก็ได้ลงมาจาก main entrance แล้วนะคะ ก็คือประตู gate อะค่ะ ซึ่งประตู gate เนี้ยสมมติถ้าใครมีเพื่อน หรือว่าคนที่มาส่งอาหาร หรือคนที่มีธุระกับลูกเรือเนี่ยเขาต้องมา gate ข้างบนนะคะ ก็คือตอนนี้กุญแจและบัตรพี่ปายก็ได้คืนกับบริษัทหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอรถบริษัทมารับอย่างเดียวค่ะ ก็ดีนะคะ ก็คือรถบริษัทเขาก็มารับเราด้วย <laughs> โอเค Where you going? Where you guys going?
I see there are two buses, so I think one is for you.
<laughs>
Do I see two?
Yeah, it's two bus. Yeah, two bus. Yeah, yeah, yeah. Going to where? To to Thailand. <laughs>
Ce discrepanță, știi? Eu cu blana și tu cu ăsta scurt. He's dressed for Thailand, I'm not.
Yeah, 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 yeah. Okay, yeah, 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 yeah.
<laughs> I'm dressed for Romania. <laughs>
<laughs> เดี๋ยวสองคนนี้เขาไปส่งพี่นะคะ อะไรก็อันนี้เป็นของ my god all my bag too much ค่ะ too much นี้เรากำลังไปสนามบินนะคะ ซึ่งรถนี้เป็นรถของพนักงานค่ะ โอวาน่าก็ไปกับพี่ปาด้วยนะคะ โอวาน่า So you going to Thailand with me, right, today?
Yes, I am.
Yeah, she had a lot of bag today. Yeah, she had five bag. <laughs> Okay.
I will stay long that time.
Yeah, yes. โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินนะคะ แต่อยากจะบอกว่าภายในสนามบินเนี่ย พี่ปายไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ตรงที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ แต่ข้างในสนามบินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายค่ะ เดี๋ยวเจอกัน See you. อ่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในสนามบินแล้วนะคะ สรุปว่าเช็คอินผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ น้ำหนักกระเป๋า ร้อยสี่ กิโล แต่ว่าพี่ปายต้องเอาออก สี่ กิโลค่ะ เพราะว่ามัน overweight พี่ก็เลยให้พี่ยาดาช่วยถือของขึ้นเครื่อง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาของตอนอยู่บนเครื่องค่ะ เหนื่อยมากเลย สรุปพวกเราได้ที่นั่งของ Business Class นะคะ เพราะว่าก็มัน entitled Business Class เนาะ หก เอ ค่ะ ที่นั่งหน้าต่างติดหน้าต่างเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสนามบินอาบูดาบีเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร เหมือนกับที่กรุงเทพไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับพี่ยาดาคะ หันหน้ามาหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> ยาดา ยาดาโอลาล่า ตอนนี้พี่ปายแล้วก็ยาดาก็กำลังที่จะรับประทานคาลักที หรือว่าชาคาลักนะคะ ซึ่งเป็นชาของอินเดียค่ะ แล้วก็โดซ่าอันนี้นะคะ นี่คาลักทีเนี่ยเป็นชาที่ยอดนิยมมากเลยนะคะ แล้วแถมอร่อยด้วยค่ะ ชอบที่สุดเลย เดี๋ยวเกิดให้ไงขอพี่ปายแล้วก็พี่ยาดารับประทานก่อนนะคะ แล้ว <laughs> แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเครื่องค่ะ เครื่องไปกรุงเทพนี่ก็คือเราจะ boarding ประมาณบ่ายอ๋อไม่ใช่บ่ายโมง ตอนตีหนึ่งอ๋อ no ตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีนะคะ ส่วน flight time เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากี่ชั่วโมงอ่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเมื่อตอนที่ขึ้นเครื่องเดี๋ยวพี่ปายก็จะพาทุกคนไปทัวร์ในเครื่องนะคะว่า seat business class เป็นอย่างไร ห้องน้ำเป็นอย่างไรบ้างอ่ะอีกอย่างหนึ่งพี่อยากจะบอกว่าเอ่อเราได้อัปเกรดตั๋วจาก Economy Class เป็น Business Class ค่ะสำหรับคนที่โดน redundant หรือว่าคนที่ลาออกนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องค่ะ บาย <laughs>